ครับ
นี่เลขแปดมันงาม เลขแปดมันมันมันบ่คือเลขศูนย์ติดกันแน่นว่าแปดภูมิคนก็เขียนแปดจังสี่หมุนจังสี่
ครับ ครับ
หมุนจังสี่ก็เอิ้นแปดแม่นว่า
ครับ แมนครับ แมน
บาดนี้แปดแปดตัวข่อยจับขีนขากมันสิแปดหมุนหัวตัวเดียวนี่
โอ้ ครับ
มันสิขึ้นมาหางมันตรงกันนี่งามจังสี่เห็นว่า
โอ้ ครับกันนี้ก็เป็นเลขแปด
เลขหนึ่งงามจังสี่บาดนี้
นี่มันเป็นบัก
แปดสิบเอ็ดบาทมันออกสิบแปด
หัว
ครับ
แม่นว่า
แมนอยู่ครับ แมนอยู่
บาดนี้ตอนข่อยจับขีนขากคือกัน เขียนงามนี่เก้า
ครับ
งามจังสี่เลยเด็ก
เก้าหนึ่งเนี่ย
เก้าหนึ่งมันออกสิบเก้า
ครับ
แม่นว่าก็ซ้ำเลขข่อยเด้
คุณพ่อ อันอุทัยเทวีอันขี้กันขากอยู่อยู่บ้านคุณพ่อบ่
นี่ละงวดนี่ข่อยจับนี่ข่อยบอกว่าซื้อสิ
คือคือคุณพ่อไปไปแล้วบ่
บอกหาก็เว่าให้ลุงฟังมาหันหาก็เว่า
ครับ ตอนนี้เพิ่นอยู่บ่ครับ
ข่อยเว่าให้เมียฟังมือคืนนี่ข่อยจับมือคืน
อ๋อ ครับ
คือ เมียข่อยเลยว่าคือ ตอนสิบสี่ก็บ่บอก
ครับ
ตอนแปดเจ็ด แปดสิบเอ็ดก็บอกเมียไปซื้อ
ครับ
งวงวดนี้อัน
ข่อยมาแต่หน้าสี่โมงไปซื้อนะ
งวดนี้ลุงมั่นใจตัวใด
นี่ก็ยังว่าเขียนเลยสิบ
โอ้เห็น
เก้ากับเจ็ดเก้า ตัวนี้มันอยากล่างนี่เงามันตุนแต่ว่าซุ้มนี่สัตว์
คุณ ครับ
ตัวนี้มันสัตว์อยู่นี่มันอยากบังตัวนี้ก็ว่างนี่ก็อยากอยากจาง
อืม ครับ เดี๋ยวจาง
สิ่งตาเบิ้งก็ คือเก้าสิ่งตาเบิ้งคือเจ็ด
ๆ ครับ
โอ
บัดสิ่งตาเบิ้งนี่คือหนึ่งนะก็ได้ว่าสิบเก้ากับเก้าเจ็ด
้
ครับโอ
โอ
เท่านั้น
้สิบเก้ากับเก้าเจ็ด
้ครับ
อ่าไม่ซื้อไอ้ตัว
อันนี้เขียนแบบจะคือเหลียวเห็นเนาะ
ครับ
เออนี่ขอเขียนตัวอย่างให้เบิ่งซื่อ
เห็น
บางนี่มันเป็นล่างๆบางนี่ก็เป็นล่างๆเห็นบ่ข่อยว่าไว้
เห็น ครับ
บางนี่มันมันเงาแท้อันบ่ล่ะ
ครับ เงาเต็ม
เก้าคือกันนี่อันนี้เก้ามาหมุนหัวมาทั้งที่เห็นบ่ล่ะ
ครับ ครับ
ตัวนี้หมุนหัวทั้งที่ก็เก้าคือกันนี่ครับ
ครับ
แม่นบ่
ครับ
บางนี้ หันว่าเก้าอะ หันว่าหนึ่งก็คือหันว่าเจ็ดก็คือตัว มันมีเคียงไม้ลบอยู่นี่แม่นว่า
อ๋อครับครับแม่นอยู่
พอได้ตี คิดตัวนี้แม่นว่าตัดตัวนี้ออกกันว่า
ครับ
เป็นหนึ่ง ตัวนี้เป็นเก้าบาท
ครับ
บาทนี้คอยตัดเจ็ดออกอ้วนตัดอันอัน
หัวออก
อันว่าตัดตัวนี้เอาเอาเก้าเต็ม
ครับ
คอยได้ว่าเก้าเจ็ดกับสิบเก้านะเอาตัวนี้เป็นสิบเก้า
อ๋อครับ ครับ ครับ
เอาตัวนี้เป็นเก้าเจ็ด
ครับ
เท่านั้น
อืมค่ะ
บาทนี้ตัวนี้ ตัวนี้ อย่ากลับได้
ครับ
ตัวนี้ไม่ให้กลับเลย
ว่าให้กลับเลยบ่คุณพ่อ
ให้ให้ยิงลางเลย
ครับ ยิ่งลางเลย สอง สอง
เท่านั้นล่ะเด็ก
โอ
อันซุ่ม้นี่ค่อยเนี่ย
ครับ อยู่ในท้องเพิ่นเลยบ่คุณพ่อ
ยังก็ตามก็อย่างนั้นแหละ แม่นแม่นก็อย่าซื้อหลาย
ครับ
เสียพอยีแว่นมึง
ครับ ครับ
ข่อยว่าล่างๆนี่ก็ข่อยจับตัวเดียวหั่นเมื่อคืนข่อยบอกเมียข่อยว่าซื้อเก้าเจ็ดกับสิบเก้าเท่านั้นเลยข่อยจับตัวเดียวหั่นแต่ว่ามันตัวใหญ่มันแม่นตัวผู้ข่อยว่า
อื ม ครับ เก้าเจ็ดกับสิบเก้าเนาะ
มันตัวแม่
ล่างนี้เน้น สองสองตัวเดียวว่าต้องกลับ
อ่าซื้อซื้อล่างหลายก็บน
ครับ
มันจะกลับตัวไหนมันส่ง มีแต่คูณแต่ว่าให้ให้
<laughs> บ่อยคูณบน
ให้ให้ให้นักล่างหลายก็บนนะเข้าใจความหมายเงินนะตัวเงินเราซื้อนะ
อ๋อ ครับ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 
ตัวนี่ตัวนี้เอิ้นได้เรียนได้นี่
ครับ
อันซุ้มนี่ก็ขอยฟ้าหน้าอันสามแปดนี่วะ พอมีเงินสิบห้าบาทนะ
ครับ
พอไปซื้อประมาณ ห้าโมงเนี่ย ยิ่งบุญเนี่ยสิบห้าบาท
ได้งวดนี่แม่นบ่
บ่งวดนอกสามแปดนั่น
โอ้งวดพูดถึงตอนนั้น
อ่า
ได้มาจากอุทัยเทวีนั่นได้มาจากขี้กันคากนั่น
เออ เออ
เพิ่นส่วนมากเพิ่นตัวเลขเพิ่นอยู่ท้องบ่ครับ
ตัวนี้ข่อยได้ก้อนหมูออกสิบเก้านี่ข่อยได้จับได้เก้าหนึ่ง
ครับ อืม
ข่อยได้ว่าหนึ่งเป็นเจ็ดก็ได้ข่อยได้ซื้อเก้าเจ็ดเขาว่าเขาว่าขายเก้าสี่ข่อยจับสองตัวได้เก้าหนึ่งกับเก้าสี่เห็นว่า
จักงวด
ครับ
ข่อยได้ซื้อเก้าเจ็ดข้างล่างมันออกสิบเก้า
ครับ
ข่อยข่อยบัดบ่มักหนึ่งข่อยตัดถิ่มข่อยได้เอาเจ็ดใส่
ครับ อ๋อ ครับครับ
ได้กับพญาคางคกมาจากงวดแล้วค่ะ
ตั้งแต่พูดแล้วมาตั้งแต่เก้าหนึ่งมาฮอดจนสิบสี่
นับก็รู้จักงวดพ่อ
ว่าเจอแล้วไล่เบิ่งมาหยัง
ไหลมาเป็นแถวเจ้าอะไรเป็นฟัง
สามแปดข่อยก็ถืออ่ะ
ครับตั้งแต่งวดห้าสามแปดพุ่นนะมันก็หลายงวดเลยเด้
ว่าแต่เก้าหนึ่งหุ่นสิบเก้าออกข้างล่างแม่นบ่
นอครับเนาะ ครับ ครับ
ข่อยได้เก้าหนึ่งอ่ะ
ครับ
ตอนมาออกหยัง
ออก มาได้อีกแปดเจ็ดน่ะ เรียกข่อยได้นี่
เดี๋ยวเจ็ดเลยไปกินเบิ่ง
แปดเจ็ดงวด ควันนั่นแปดหนึ่งมันว่า
ครับ
นี่เรียกข่อยได้ เจ็ด หมวดสิบเก้า เรียกลอตเตอรี่หมวดสิบเก้าอันออกหมวดสิบเก้าข่อยได้รางวัลที่หนึ่งนี่
ครับ
ลอตเตอรี่ใบนี้ ข่อยได้เฮียแต่มือวันที่สิบสี่
ครับ
ผมไม่เป็นเลขขีนขากเลย
ครับ
มันสิเข้านาฤดูสงกรานต์บ่มันไงายท้องขึ้นเขาจะเปิ้นนิดใส่ทงยางมันว่า
ครับ ครับ
มันมาไงายตัวเลขอ่ะทงยางไม่ไม่เรียบไม่กระดาษนี่ในอย่างว่าได้จับขึ้น จับปีนขึ้นเบิ่งอ่ะสลากกินแบ่งวันที่สิบหกเมษา
ครับ
ค่ะ
ในใบมันว่าหมวดสิบเก้า
ครับ ครับ
ศูนย์แปดเจ็ดเลขไทยมัน
อืม
อืม
มาเว้าให้ลุงฟังขอกะบ่ซื้อ
ครับ
ข่อยมาแต่ที่เฮียทำน้องลูกน้องเมียซุมที่นั่นเรียกออกตัวเลยออกแปดเจ็ด หมาไอ้พี่ป้าพี่บ้านเนาะ มาข้าง
อืม
เอาให้มาข้างเบิ่งน้องเมีย เรียกเขาซื้อมื้อเช้านะว่า ศูนย์แปดเจ็ด
ค่ะ
ออกที่ดี
ครับ
อดมือมาเขาได้วันที่สิบสี่มาได้แล้วที่นี่มึงอย่าให้เป็นคือครูปีศาจเด้อ ข่อยเว้าว่าข่อยได้เว้าให้ลุงเว้ากันที่เฮีย
ค่ะ
มันออกหมวดสิบเก้าก็ว่าแต่เป็นแล้ว หันแม่นของเขาเขาทายบัตรไทยเขียนซื้อไว้เอาให้ข่อยจักเมาหนึ่งข่อยเก่าข่อยเอาขึ้นให้อยู่แม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับ ครับ
บ่แม่นของเฮา
ครับ
มันเป็นอะไรหันเขาก็ลงทะเบียนนี่ยังไงเอาให้เขาขอเขาจักเมาหนึ่งเก่า
ข้างล่างมันบ่เลขออก
นี่ตัวนี้มันล่างนี่มองกลางนี่มันล่างนี่คิดเป็นหนึ่งก็ได้แม่นว่า
มันล่างไม่ได้บ่ บ่มัน
ครับ
เป็นเราแจกฟ้า
คิดตัวนี้เป็นเก้าได้ว่าสิบเก้ามันว่า
ครับ
ตัวนี้ล่างมานี่ตัวนี้เก้าขอได้ว่าคิดเป็นเจ็ดบาทตัวนี้มีมีหลบขอได้ว่าเก้าเจ็ดกับสิบเก้าขอยตีให้มึงเจ้าตี
อืม
เลขขีนข้างเลย
ครับ
อันสมมตินี่ก็จับขีนข้างเหมือนขอยไม่ได้จับแต่ศูนย์แปดเจ็ดขอยได้ลอตเตอรี่เฮีย
เล่นเลขได้
ครับ
ขอได้ไป
ได้ได้แต่เล่นอันขี่ข้างขากบ่พ่อ
โอ
ก็เขาเราวันพญานี่ละเพิ่นเอาตัวนี้ละ
้ ขอยจับมานะ
อย่าง
โอ้
เป็นหลัก
เดียวบ่
ครับ ครับ
อ่ะ
เออ
โอ้เจ้าเป็นรักตัวนี้เลยบ่แต่ละงวด
เอาเพิ่นเอาเออ
วะข่อยจับได้เห็นข้างเลยเพราะว่าฝัน
เพิ่นเลขที่ข้าง
โอ
หัน
ข้าง
้
ข่อยบ่มึนซ่าข่อยฝันพร้อมข่อยจับเห็นข้างพร้อมเข้ากันพร้อม
ครับ ครับ
มีความได้ลูกเขยฝรั่งไปสร้างบ้านอยู่คำกรุงตั้งเลี้ยวอยู่อาจารย์สมใจ
ครับ ครับ
เป็นครูสอนอยู่ภาษารัฐเดี๋ยวนี้เราใหญ่สกุลแม่นบ่เป็น
บ่จะสี่มือหรอก
ครับ
อาจารย์มวยพร้อมแม่นบ่
ครับ
ไม่ ข่อยบอกเล่าว่าเล่าเงินให้ข่อยหลายพวกนี้ข่อยบอกขอเราขวดเดียว
อืม
ข่อยบอกเล่าแปดเจ็ดจับขีนข้าขึ้นสามหนึ่ง ข่อยจับขีนข้าอยู่ทอนข่อยว่าน
เจ้าของก็บ่ซื้อ
ครับ
มันเลขสามตัวมันออกกันรางวัลที่หนึ่งนี่ข่อยจำได้ทั้งสอง
ครับ
อันแปดเจ็ดนี่
แสดงว่าอันพ่อเพิ่นมีโชคอยู่แต่เพิ่นหักบ่ได้อันบ่ได้ซื้อหลายเนาะ
ข่อยฝันนี่ อันนี้
นี่ล่ะเพิ่นไป
ข่อยบ่ซื้อ
เพิ่นบ่ซื้อเซาซื้อ
ข่อยบ่ใครซื้อเลขความข่อยบอกคน
เล่นแต่ไก่เล่นไก่เล่น
นี่
อืม
จนหมด
เลขตัวนี้ข่อยฝันนี่ต่อมานี่ ต่อสามหนึ่งอ่ะข่อยฝันว่า ในหลวงมาย่ำ
โอ้มาหาที่บ้าน
บ่ได้ไปใกล้
ครับ
บ่ความฝันน่ะ
ครับ ครับ
ข่อยนอนอยู่หน้า อันนี้เลขนี่ข่อยจับเห็นข้าวอยู่ในท่อน้ำงัวนี่สามหนึ่งข่อยว่ามันออกสี่สามหนึ่งเลขสามตัวออกวันที่หนึ่งอ่ะเลขไทยมันสี่สามหนึ่ง
ครับ
มักพ่อค้าขายทานคนปากใต้ซื้อใบเดียวถือหกหมื่นหกล้าน ข่อยยังจำได้เลย เลขแปดเจ็ดนี่ข่อยฝันว่าในหลวงมาตอนสมัยนั้นอายุเราแปดเจ็ด
ครับ
เขาไม่ได้ไปใกล้หรอกเขาก็ไม่ได้ไปปูสาดจากปูอยู่มันมันอยู่ไกล
ครับ
ได้เต้นนุ่มมือ ข่อยได้ ฝัน แล้วข่อยได้ ไปกินเหล้าเงี้ยนี่ก้อมเนาะข่อยนอนหน้าก็ไปซื้อของบัตรคำกุ้งนี่ไหม
ครับ ครับ
หน้าข่อยอยู่รอวังยันรอคำกุ้งข่อยมาซื้อของอ่ะ
นี่ล่ะเว้าเออเว้าตัว
ครับ
ข่อยก็เลยว่าฝันว่าได้กราบในหลวงแล้วมี
สองแล้วก็ เราขึ้นความหลัง
ครับ
ความว่า
นิทาน
อายุเพิ่นแปดเจ็ดเด้ว่ะ
ค่ะ
โอ
แต่ว่าอยากปูสาดให้เพิ่นเหยียบอยู่หันบ่ได้มันไก่คนหลาย
้ ครับ
พอได้เต้นนุบมืออายุเพิ่นแปดเจ็ดซื้อแปดเจ็ดเลยว่ะ
ครับ โอ้คุณพ่อ
มันออกข้างบนข้างบนเลย
คุณพ่อกับความฝันกับแม่นคือกันเนาะ
อ่ะ
ฝัน
บ้านนี้ ออกไป เมื่อนั้นวันอาทิตย์
ฝันดีนะคะท่านผู้ชม
มันออกแปดเจ็ด มันออกสามตัวอย่าง เลขแปดแปดแปดเจ็ดตัว คอยบอกซุ่มหมู่เขาเจ้ามื้อนั้นวันอาทิตย์ คอยนิ่นว่าเลขตัวนี้นี่ นี่ เก้าศูนย์ส่วงนั้น
ครับ
ซื้อเข้าศูนย์เลยข้างล่างว่าต้องยิงหมดกว่าว่า
อืมขนาดว่าค่อยเล่นเลขนี่จำได้เบิดทุกงวดเลย
ปันอ่ะ ว่าเนี่ยอันนี้เลข ได้ไหมใส่ใส่ก็ตามซื้อซื้อล่างเลยเก้าศูนย์ป่ะ
<laughs> ครับ ครับ
บอกเขาเจ้าบ่พ่อ
เออบอกเขาเบิ่งมวยวันอาทิตย์หรอกเขาก็ไปเล่นมวย
ครับ
เขาก็มักเรียนมักกินเหล้าเรียนมวยเขาก็บ่ใครเสียเรียนในโลกเขา
บอกแต่เขาเจ้าของบ่ได้เอาแม่นบ่เนี่ย
เขาบ่ใครซื้อ
ครับ
บ่ง่าย
แต่คุณพ่อจำได้เบิดวะแต่ละงวดไล่มาแต่ละงวดถือเบิด
บ่แม่น อันนี้สมัยนั้นข่อยฝันเด้ข่อยท่านเป็นโรคมันซ่าเด้
ครับ
ซุมื้อนี่ข่อยซ่า ข่อยได้หมุนหาพญาค่ะจับ
ครับ
อืม
บ่บ่ใคร ขีนกลางนี่จะสองกับห้า สามสองสองห้าเห็นบ่ เห็นว่าข่อยจับขึ้นแปดแปดออกแปดแปดบ่
ครับ
ขีนข้างเรียกเป่า
จับตอนใดอะพ่อ
แล้วมันมาจำมัน
งวดปีนี้ล่ะ
โอ
เรียกอ่ะ
้
แปดแปดเป่าว่า
เอาแสดงว่าพ่อในจับขี่ข้างขากมาเบิ่งดูบ่พ่อ
ว้าย
เที่ยว
แต่จุงวดนอกจากงวดบางหันก็จับมือเลขสิออกวันที่สิบห้างวดมันออกสิบสี่ข้างล่าง
งวดเลยบ่
ครับ
ข่อยลุกขึ้นประมาณบักโต๊ะเข้าสองสามสี่เข้าแล้วมันบ่
ครับ
ค่ะ
ข่อยไต่ไฟออกมา ข่อยยังไปเห็นตัวเดียวข่อยจับขึ้นนี่เลขสี่ข่อยยังว่าสิบสี่เลขสี่แม่โอ้ยสาสิบสี่วันวานไทยนี้ข่อย
บ่
ครับ
แม่นอยู่บ่พ่อน้อย
บัดเลขออกข้างล่าง
เขา เล่าเขาเ
ลุงสองนอนอยู่ปี ออกสิบสี่เฮ้ยมันบอกผมโอ้ย
เล่าเว้าน้ำหลัง
ครับ
หีแมวเอ้ยออก
เราบ่มาแก้
ออก
ครับ
อ
ออกสิบสี่วันวาเลนไทืน์เนาะไม่
ม
ครับ
ได้บอกผู้ใดเลขสิบสี่งวดมา
เราบ่มาแก้
ครับ
มันหลอกแล้วแต่มันมาแก้คนหลัง
ช่วงแปดหนึ่งนี่บวกมัดบอกใหญ่บวกมัด
ครับ
บ่ได้
บอกเมีย
อืม
ข่อยมาแต่หน้าสี่โมงสี่ขอห้าโมง ไปซื้อเลขให้แน่ให้แปดหนึ่ง
แสดงว่าคุณพ่อเลข เก้าเจ็ดหรือว่าเก้าหนึ่งนี่แสดงว่าจับได้เมื่อคืน
เออ
จับได้เมื่อคืนนะครับเนี่ย
ข่อยบอกเมียข่อยกับลุงนี่กับพี่ใหญ่ข่อยทำ
ครับ
บอก
เคยกัน
ครับ
งวดนี้ได้บอกแล้วเนาะคุเทื่อบ่ได้บอกเนาะ
บ่ได้บอกบ่ได้บอกผมก็บอกว่านี่ล่ะ
บอก บอกข่อยบอกอยู่แปดเจ็ดก็บอกยังก็บอกกัน
บอกอยู่ถึก
ครับ
อ่า
ลอตเตอรี่ไปกินปลานี่ชื่ออะไรอยู่นี่
อันสองสองนี่ก็ได้มาก
บ้าน
เราก็ซื้อ
คือกัน แต่ว่าอยู่คนละจุดป่ะครับ
แปดเจ็ด
เออสองสองนี่ อยู่ในพุ่มข่อยนี่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าตัวนี้เลขเขียนข้าง
อืม
แต่ว่าสองสองอยู่ในพุ่มข่อยนี่แหล้ว
โอ้อยู่ภูมิพื้นที่ครับครับ
อยู่ใน
ครับ
ในใจพ่อใหญ่ล่ะพ่อใหญ่เขียนให้ซ้ำนี่เห็นเนี่ย
ครับ ครับครับ
มันก็สิบเก้าเก้าเจ็ดกับสองสองหั่นน่ะ
ครับ
สองสองก็ไม่ได้กลับเนาะ
ครับแม่นอยู่บ่หลายตัว
แม่นว่า เจ้าไปซื้อเลขบ่ปียาวสัมภาพระเวทมันออกตัวเดียวเท่านี้เลย
มันบ่ได้ซื้อยาก
ครับครับเสื้ออยู่ครับเสื้ออยู่แม่นอยู่ครับ
แม่นความข่อยว่า ยิ่งตาเลยข่อยลงไฮโลนี่
เอาพ่อเขียนใหม่ก็ดู
เจ๊เจ๊ตังเราบ่ได้ยากดอก
นี่ว่า ข่อยนี่ว่า
อ่ะ
ลงไฮโลบอกข่อยยิ่ง
เอาเอาเอา
เขียนดีๆเขียนดีๆ
ตาเลย
เอาแบบเอาจับเจือให้แฟนคลับได้ถือ
แต่เป็นงวดนี้ล่ะ
อ๋อการเขียนไหนเบิ่งอยู่
น้ำกัน อันนี้นี่เขียนใส่นี่
เขียนเบิ่งซื่อๆเขียนเป็นตัวงวดนี้
เขียนเลยอันเป็นจับเป็นคู่เลยไหมค่ะ
เออเออ
เพื่อแฟนคลับโชคดีกับมันบ่ยากเด้อเนาะพอหน่อย
เดี๋ยวว่าจะว่า เขียนมั่วแม่น
นี่ละ จังสีตัวเก่าเนาะ
เอาแบบจับคู่ให้เข้าเจ้าเลยที่เห็นนั่น
ครับ
เออข่อยก็เขียนยังซี่นี่ล่ะ
นั่นล่ะ
ครับ
กะลามันแก่หลายโพดว่างั้น
ค่ะ
นั่นว่า
มันมุน
ครับเก้าเจ็ด
ก็เจ็ดนี่นะล่ะ
ครับ เก้าเจ็ด
จะให้เขาเสี่ยงโชค
เห็นว่า
ครับ
คู่ใด
มานี่ก็ก็สิเขียนจังซี่หั่น
ครับ
อ่ะ
ครับ
อ่ะโอ้อันหนึ่งเนาะ
ครับ
อันนี้เก้าเจ็ดเอาแล้วเนาะ
อ่า
ครับ
แถวไม้ก็ได้
อันว่าเอาไต่ก็ได้เนาะ
จ้า
สิบเก้าเนาะ
หน่วยจักแล้วก็สิจักน้ำ
บ่แล้วนี่แม่คอยซื้อจังซี่ตัว
ครับ ครับ
หนึ่งตัวเฮ็ดจังซี่
มาถามเพิ่นนี่หยังเพิ่นสิเขียนออกมาเลย
หนึ่งเก้า
เก้าเจ็ดกับหนึ่งเก้า
เก้ามันคนละหัวหรอกเฮ็ดแต่ตามความก็คิดแม่นบ่ล่ะ
ครับ
อ่าสรุปมีเท่านี้
มี
บาดนี้
แมันบ่
ตามที่เห็น
บ่
แน่
ยังอีกตัวนึงมัน
แน่โอ้อีกตัวหนึ่ง
สองสองนี่
มีตัวไหนทุ่มลงมาบอก
บ่แล้วแต่ที่ซื้อ
สอง
สองแล้วนี่
ครับ
สองแล้วนี่
ครับ ครับ เน้นล่างพร้อม ครับ
อืมโอ้โห
เอา
ชัดเจนนะครับ
เท่านั้นล่ะเลย
ครับ
มันแต่ว่านี่มันเป็นล่างๆคือเที่ยวข่อยจับนี่มันสัตว์เลยอันนี้เป็นล่างๆข่อยได้ตีให้เก้าเจ็ดกับสิบเก้าแต่เลขเก้าข่อยก็เฮ็ดบ่คือกันนี่
มันเลยชัดแจ๋วแม่นบ่ อ๋อ ครับ ครับ
อาราบิก
เห็น เห็นตามที่
มันก็เก้าคือกัน
เพราะเขียนตามที่พอเห็น
เออ
ครับ แมนอยู่ครับ แมน
แม่นว่า
ค่ะเก้าเจ็ด
อืมถูกถูก
งวดแปดแปดข่อยก็เห็น
ครับ
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
ออกแปดแปดเป่าว่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็หนึ่งเก้า
อ่า
หนึ่งเก้าอาจจะเป็นหนึ่งหกก็ได้
ไม่ก็แล้วแต่ผู้เจ้าสิตีเอา
แล้วก็สอง
ครับ
เก้ากับหกมันเป็นเลขตัวเดียวหนึ่ง
สองนะคะ
ครับผม
กับเจ็ดก็เป็นเลขตัวเดียวเพราะว่ามันออกมาจังเว้าเป็น
ครับ
แม่นบ่อันนี้ความก็ตีให้ซ้ำนี่ล่ะ
ครับ
เอาวัน
สองสองนี่เลขนี่บ่ได้กลับยากคอยให้นิ่นล่างหลายกว่าบน
โอ้งวดนี้
เน้นล่างไหนก็บน
งวดนี้พ่อน้อยเป็นพยานเนาะก่อนเลขออกเนาะ
เฮ้ยเขาก็เว้าให้พี่ใหญ่ฟังก็
ครับ
เลขตัวเดียวกันเดียว
ตัวเดียวกัน
ครับ ครับ
คนก็เป็นลุงข่อยพร่ำเคยกันเด้กับเขา
แต่ว่ามันล่างมันมันสงสัย
ครับ
พูดเมียเฮียนข่อย
อ๋อ ยัง
เลข
ครับ
สงสัย
สงสัย
อันนี้เฮียนป้า
ไม่คันถือก็สิได้นำหาหมองเฮือนเจอ
ครับ
อุ้ยมานี่ก็เห็นจักเพิ่นเฮียนพี่ใหญ่
อยู่แล้วเนาะ
ผมอยากเห็นอ่าอุทัยเทวีหน่อยไหม
เฮียนลุงว่า
อืม
ห่วยเห็นอย่างเลยเจ้า
โอ้อยู่หน้าบ่ครับ
นี่ว่า
ครับ
โอ้ยมันอยู่น้ำพุ่มไฟจับเด้
โอ้ ครับครับ คุณพ่อเคยจับมันก็โชคดีอยู่เนาะ
ข่อยเห็นนี่ว่า
นะ
พ่อเนาะ
ตอนข่อยจับเก้าหนึ่งเงินบ่
ครับ
ข่อยจับเก้าหนึ่งกับเจ็ดเก้า
ครับ
อ้นสี่เก้าข่อยจับเขาว่าขายสี่เก้าเต็มเขาว่าขายข่อยได้ซื้อเจ็ดเก้าข้างล่างมันออกสิบเก้าข
ครับ ครั่บ
อยบ่มักหนึ่ง
สำหรับงวดนี้คุณพ่อให้
ข่อยจับเก้าสิบเอ็ด นี่ได้จังสี่ละ
เก้าเจ็ด
กับ
เก้าเจ็ดหนึ่งเก้า
เออก็จังสั่นแหละเลขเก้าก็หมุนหมุนหัวบ่คือกันพร้อม
ครับ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ ก็ต้องกลับไปในการซื้อนะครับเนาะสำหรับล่างไม่ได้กลับ
ก็แล้วแต่ บ่พื้นบ่พื้นข่อยเนี่ยบ่อยากให้กลับเลยยิ่งแหละ
เพิ่นให้เน้นสองสองโตเดียวสองสองโตเดียว
แต่ว่าตัวนี้มันเป็นเลขตกงวดบางหันนี้แม่นบ่
ครับ
งวดบางหันมันออกเจ็ดเก้าแม่นบ่ข้างบนแม่นบ่
ครับ
ห้าเจ็ดเก้าแม่นบ่เลขสามตัว
แม่นครับ แม่นอยู่ครับ
บาดนี้มันสิเอาตัวนี้มาข้างล่างนี่บัดน่ะออกเก้าเจ็ดข้างล่างไหลกว่าบุญตัวโปรเจ็ดเขาบอกให้ซ้ำ
ตัวล่างหลายกว่าบน
เออมันส่วนมากภูมิมันสิออกข้างล่างหลายกว่าบุญเก้าเจ็ด
อ๋อครับก็ให้ซื้อกันไว้คือซื้อสองสองกับเก้าเจ็ดไปจังซี่บ่ครับ
เออแต่ว่า เออข้างล่าง
สมมติว่าเลขล่างครับ
นิ่นเออให้นิ่นหนักหนักล่างหลายกว่ากว่าบนตัวนี้แหละ
สองสองกับเก้าเจ็ดสองสองกับเก้าเจ็ดให้เน้นตัวได้บ้านี่
ข่อยมั่นใจซ้ำมันเด้
ครับ
อันสิบเก้านี่มีรางหลายก็บุญคือกันแต่ว่าเลขข่อย
สองสองได้เหรอนี่
ครับ
ออกบนก็ได้ออกล่างก็ได้แต่ว่าส่วนเลขข่อยเขียนให้ออกล่างหลายมีเปอร์เซ็นต์ออกล่างหลาย
ครับ อ๋อส่วนมากจะเป็นเลขล่างส่วนมาก
ออกเลขล่างหลาย
ในภายในสามตัวนี่ให้เน้นล่างไว้เนาะครับเนาะ
ออกล่างหลายอ่าเบิดทั้งสามตัวข่อย
อ๋อครับ ครับ
มัน
ออกอยากออกล่างหลายก็บุญ
มันใจแห้งบ่พ่อ
อ๋อที่ที่เคย
ว้าย
ที่เคย
เจ้าข่อยรอด
ผ่านๆมาคุณคุณพ่อที่เคยประสบการณ์มาเนาะส่วนมากจะออกล่าง
ว้าย มันบ่หนีไก่เรียกว่า
ตัวเลข ครับ
ข่อยว่าให้
ครับ
เห็นว่าไอ้มวยมักหันเก้าศูนย์
ครับ
เจ้าไปซื้อหยังเก้าศูนย์หันแม่นลงให้โลกข่อยยักเบิดข่อยว่า
ครับ
เอาเจ็ดใส่เลยซื้อเลยเก้าเจ็ดข่อยว่า
ครับมันก็ถือตัวกะซะ
ถึงแล้วหันแม่นซื้อ
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะ
อ่ะมันออกว่าหันห้าเจ็ดเก้า
ครับ ออกอยู่ครับ ครับแมนอยู่ครับ
มันเรียกว่าโอ้แม่นคนเมืองเวียง
คันเว้าก่อนอันเลขออกอันโซกัน
สิบแปดโอนสิบสี่
ก่อนเลขออกคืออยู่พ่อสิมีคนรู้จักนำเนาะพ่อหน่อยเนาะ แม่นบ่
เนี่ยแปดสิบเอ็ดเดี๋ยวข่อยเว่าตั้งแต่มุกวันเลขออกข่อย
แต่ว่าก็บ่ทันได้อันนั่น
ครับ
มาแต่หน้าสี่โมง
จักเทื่อ
บ่จากน้ำ
เลขท่านออก
ครับ
เล่า
แม่นบ่
ครับ
ค่ะ
เล่าทวนมาทีแรก
ไอ้มวยข่อยบอกเมียข่อยไปซื้อเลขนี่เฮ้
มีมาบอกว่านี่ล่ะ
โอ้
ข่อย
มันสิลง
ครับครับ
มาแต่หน้าสี่โมง
ล่างก็ว่า
ค่ะ
ครับ
ได้เงินในกระเป๋าไปซื้อเนี่ยอืมใหญ่ข่อยซื้อสองอันข่อยซื้อมือเดียว
ครับ
ข่อยว่า
อืมครับครับ
ไปซื้อ แปดหนึ่งกับ แปดเจ็ดข่อยว่า
อ่าขอบคุณหลายๆพ่อเดี๋ยวเสาแนวทางลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อ
อืม
ว่า
ขอบคุณค่ะ
พญ
เพื่อ
ขอบคุณค่
แว่นนั่งซื้อเพิ่
มันเป็
ะ
น
นตัวเลขโชคลาภเนาะคุณพ่อเนาะ
ว่าให้ข่อย
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เขามาติดตามนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะแอดมินก็ได้เดินทางผ่านไปทางหน้าบ้านพ่อน้อยนะคะ ก็เลยแวะเข้าไปทักทายถามข่าวเพิ่นเนาะ ว่าเป็นจังไดเนาะสำบายดีบ่นะคะมื้อนี้ก็เลยไปเจอคุณพ่อแว่นนะคะนางเล่นกับคุณพ่อน้อยนะคะ แอดมินก็เลยถามว่าพ่อพ่อน้อย บ่มีเลขให้บ่ก็ถามพ่อน้อยอยู่พ่อน้อยเพิ่นก็ ตอบว่าเพิ่นบ่ให้นะคะท่านผู้ชมก็หลายคนก็ทักทายถามมาเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็อาจจะยังบ่ทันได้ให้ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็บ่ว่ากันเนาะท่านผู้ชมเนาะก็ถามข่าวคราวให้แฟนคลับแฟนช่องนะคะ ได้ฮู้ข่าวสารซื่อๆเนาะ สำหรับมื้อนี้นะคะก็ บ่พลาดค่ะถามพ่อน้อยอยู่ดีๆนะคะ คุณพ่อแว่นก็เลยบอกว่า เพิ่นว่าว่าอยากได้เลขอีหลี
ครับ
เอาเงินให้ก็บอก
บ่เดี๋ยวพ่อสิบอกเพิ่นว่านะคะ
โอ้ยคอยมันถือคุณพ่อ
หาเงินเลยทุกมือ
แอดมินก็เลยเอา
หานี่ก็ตามขอบ
มามาเอาปากกามาเพิ่นว่าพ่อสิเขียนให้นะคะท่านผู้ชม
ข่อยบอกตัวทอดว่าเขาเจ้าได้เงินใบห้าร้อยใบพันให้ก่อน
บัดนี้คุณ
ข่อยขอเรา
ให้
พ่อเพิ่นก็
ขวดเดียว
สองขวดใหญ่ก็ได้ขอมันถือคุณ
เขียนให้ตัวเลขนี่แหละค่ะ
ถามมึงอี
พ่อเอ้ย
เก้าเจ็ดหนึ่งเก้าหรือ
ผ้ารอดมีความมันท่าน
โอ้ยถามสรยุทธ์เล่าหูจัง
ว่าสองสองนี่แหละค่ะท่านผู้ชม
เล่าได้ผัว
เพิ่นล่ะ
ตามที่เพิ่นเว้าแล้วก็
ฝรั่งอีผ้าลูกเรา
ครับ
เพิ่นเล่าให้ฟังให้ท่านผู้ชมฟังในคลิป
ไปสร้างเฮียนอยู่คำกรุงรอเฮียนไปจันทร์สมใจ
ท่านผู้ชมก็ลอง
หนูบ่จัก
มองอัน
พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อ
ผู้ใดเดะพ่อ
นั่นลาว่าให้ฟังว่าหันว่าของตัว
ลองพิจารณาเบิ่งว่า
ตั้งออกไปสมเด็จ
เป็นตัวเลขที่เพิ่นเว้าบ่
สมเจริญ
อืม
หลังสุดใต้มูล
นะคะ
ครับครับ
เฮียนฝรั่งอ่ะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางนะ
มีโชคก็ซื้อน่ะแหมพ่อ
เฮ้ยซื้อบ่ได้เห็นซื้อเอาบ่ซื้อ
คะ อีกทางหนึ่งนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ
นี่
ที่เขามาติดตามรับชมในคลิปนี้
เอาบ่ซื้อเลขมันบอกซื้อ
บอกบอกกันได้แต่ว่าซื้อบ่ได้
ฝากไว้เป็นแนวทางที่
นี่เขาว่าเลขเก้าก็หมุนหัว
ติดตามเพื่อความบันเทิง
บ่ให้คือกันนี่มั้ย
ครับ
เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้
หมุนหัวมาทางพี่
บ่บ่ผมมาเขียนไอ้ซื่อๆของ
วิจารณญาณในการรับ
แต่ว่า
พ่อก็ของพ่อ
ชมนะคะ
ความหมายข่อยเฮ็ดให้เบิ่งแม่นบ่
ผมก็ถ่ายให้เบิ่ง
การลงทุนกะมีความเสี่ยง
นี่คือข่อยเขียนเลขให้เบิ่งนั่นล่ะเลขข่อย
ครับ อันนี้ก็
สูงนะคะท่านผู้ชม
นี่
ก็เขียนให้เพิ่
หมุนหัวเก้านี่
ขอให้สุ
นเบิ่งอยู่
หมุนหัวมานี่ของข่อย
ผู้สุคนพิจารณาดีๆเนาะ
ครับ
มันเป็นยังไง
คะเนาะ
ครับ
ตีเป็นหนึ่งก็ได้ตัวนี้ตีเป็นเจ็ดก็ได้เห็นบ่ข่อยได้ตีให้
เอาสำหรับคลิปนี้กะ แอดมินก็ต้อง
เก้าเจ็ด
ขอตัวลาไปก่อนก่อน
สิบเก้า
ครับ
ที่จะขอตัวลาก็
ครับ
คันเลขออกงวดนี้บ่ยากแล้ว
ฝากเป็นกำลังใจให้แอดมินเด้อค่ะท่านผู้ชม
มา
พ่อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นำนะคะ
ถ้าข่อยเบิ่งมันเป็นร่าง แต่ว่า ตั้งเก้างามตัวข่อยจับที่แรกข่อยอยู่ในห้องน้ำเต็ม
เพื่อจะได้มีกำลังแรงใจในการ ติดตามหาคลิปโชคลาภ
ครับ
ทุกงวด
มาเลข
มาฝาก
ทุกงวด
แปดมันเป็น
แฟนคลับ
บ่มีพยาน
จังซี่แหม่
แฟนช่องให้โชคดีสุ
เนาะพ่อน้อยเนาะ
เก้านี่งามเด้
ผู้สุคนนะคะ
งวดนี้มีพยานแม่นบ่
เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะสำหรับคลิป
ใช้ปากกามั้ง
เนี่ยผมเก็บละ
นี้แอดมินสวัสดีค่ะ
อ่าจะมารอดมันเบิดมือง่ายหรอก